กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ได้พระสวยๆนะครับนำพระสวยๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งสมเด็จนะครับเป็นชุดพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มีรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็พระกุนิดหน่อยนะครับเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้ได้สมเด็จสวยๆมานะครับได้สมเด็จสวยๆมาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะพร้อมตลับนะครับพร้อมตลับองค์แรกนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูนะครับแกะพี่ๆดูครับ <coughs> ค่อยๆชมนะครับใจเย็นๆนะครับเผื่อถูกตาถูกใจก็แอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับ นี่ครับผม องค์นี้นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆมวลสารเยอะๆแบบนี้ฮะ อ่ารอยปีรอยแยกดูเป็นธรรมชาตินะครับรอยปีดูรอยแยกดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะ เนื้อออกเหลืองๆนวลตานะครับนี่ครับมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะฮะ มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆข้างๆนี้เลยนะครับขอบฐานเป็นเหลี่ยมเป็นทรงเป็นมิตินะฮะขอบเละขอบฐานเป็นเหลี่ยมเป็นทรงเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับนี่ขอบข้างครับขอบข้างจะมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับนี่ด้านหลังนะครับเม็ดดำเม็ดแดงสวยๆเลยนะครับขอบข้างมีรอยปีรอยแยกแบบนี้ฮะ มีรอยปีรอยแยกนะครับ มวลสารต่างๆชัดเจนองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับจริงๆแล้วได้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่สวยๆมาหลายองค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับ <coughs> องค์ที่หนึ่งนะครับพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับพร้อมตลับนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มานะครับผมเปิดไว้องค์ละ ห้าพัน นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งครับผม ห้าพัน บาทนะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองก็เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฮะเนื้อออกสีโซนสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะฮะนี่ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาต แกะให้พี่ๆดูนะครับแกะดูทีละองค์เลยนะฮะ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่อันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองครับ เนื้อหาสวยจัดจ้านครับนี่ดูเนื้อนะครับปึ๊กๆเลยนะครับส่องดูเห็นเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนี่ฮะมีรอยปีรอยแยกดูเป็นธรรมชาตินะดูเป็นธรรมชาตินะครับ อ่าช่วงนี้ เน้นพระสมเด็จนะครับมาเน้นพระสมเด็จ นะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมเปิดไว้ ห้าพัน บาท นะครับ ห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะเนื้อออกโซนสีน้ำตาลนะครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับด้านข้างฮะด้านข้างขอบข้างรอยปิรอยแยกต่างๆสวยงามนะครับด้านหลังมีรอยปูไต่นะฮะมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆเลยนะครับนี่ฮะ มวลสารหนึกนุ่มนวลตานะครับมวลสารต่างๆหนึกนุ่มนวลตานะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงดีนะฮะพิมพ์ทรงดีเป็นเส้นซุ้มเส้นผ่าหวายนะฮะ นี่ครับผมพิมพ์พิมพ์ทรงได้มิตินะฮะพิมพ์ทรงได้มิติเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมอ่า องค์ที่สองนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ สมเด็จนะครับเปิดไว้องค์ละ ห้าพัน นะอันนี้องค์ที่สองนะครับผม มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับแอดไลน์มานะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามเป็นพิมพ์วัดอ่าพิมพ์ละอ่าวัดระฆังนะครับวัดระฆังแต่เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ฮะนี่ฮะเนื้อปึ๊กๆเลยนะครับเนื้อมึกปึ๊กเลยนะครับรอยปีรอยแยกสวยนะครับผิวกลมเป็นผลมะตูมนะด้านหน้าเป็นผลมะตูมแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะมวลสารนะครับดูฮะเม็ดเถ้าเม็ดถ่านที่เขาเผาใส่ตำใส่มวลสารนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับองค์ที่สาม เปิดไว้ ห้าพัน เหมือนกันนะครับเปิดไว้ ห้าพัน นะครับสมเด็จชุดนี้ผมได้ประมาณประมาณสิบกว่าองค์นะครับสิบกว่าองค์ นะ ชุดเก่าๆก็ไปบ้างแล้วนะครับไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่า ก็ได้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับคอยอุดหนุนนะครับคอยอุดหนุนนะครับ คอยอุดหนุนนะครับมาโดยตลอดนะครับ อันนี้องค์ที่สามครับผมองค์ที่สามอ่าพิมพ์เจดีย์นี่สวยนะครับผมได้มาสององค์พิมพ์เจดีย์นะฮะ นี่ฮะสวยทั้งสององค์เลยนะครับเนื้อแบบปึ๊กๆเลยนะฮะเนื้อแบบแบบปึ๊กๆเลยนะครับนี่ฮะดูนะฮะ เม็ดมวลสารสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยนะฮะ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้จะมีงานประกวด ก็พี่ๆท่านใดอ่า พี่ๆท่านใดเช่านะครับจะสามารถส่งประกวดก็ได้นะครับฝากผมส่งนะ ฝากผมส่งได้เลยนะครับ อ่า ฝากผมส่งได้เลยนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับรายการละสามร้อยบาทนะฮะ อ่าแต่จะติดรางวัลไม่ติดรางวัลก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับงานประกวดที่ชัยนาทนะฮะ ก็เป็นงานท้องถิ่นนะครับงานท้องถิ่นนะครับ อ่ะนี่ครับผมรอยปีรอยแรกอ่ารอยแยกรอยลานเม็ดมวลสารนะฮะดูหนึกนุ่มนวลตานะครับหนึกนุ่มนวลตามากนะอันนี้องค์ที่สามนะครับ ห้าพัน นะครับผมไว้ ห้าพัน นะครับพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์เจดีย์นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับต่อไปองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่ฮะก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับองค์ที่สี่นะครับนี่ฮะ ดูฮะรอยปีรอยแยกตรงนี้ฮะ เม็ดมวลสารสวยๆเลยนะครับ เม็ดมวลสารสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ ปึ๊กๆนะฮะ อันนี้องค์ที่สี่นะครับเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ชอบ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่นะครับเจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่สี่ครับผมอันนี้องค์ที่สี่ฮะนี่ฮะ เนื้อสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สี่ อืมครับผม อ่านี่นะฮะรอยปริรอยแยกนะครับ ขอบนะฮะขอบข้างนะครับ อ่าพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ อ่าพิมพ์จะ slope ไปแบบนี้ฮะ พิมพ์จะ slope ไปแบบนี้เลยนะครับได้ฉากได้มิตินะฮะ อ่านี่ครับด้านข้างนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ รอยปริรอยแยกนะฮะสวยงามนะครับ อ่าเม็ดมวลสาร <coughs> ต้องขออภัยนะอ่าอีกแล้วนะฮะอันนี้เม็ดมวลสารครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้องค์ที่สี่ครับผม ห้าพัน บาทครับ อ่าองค์ที่สี่นะครับเปิดไว้ ห้าพัน บาทนะครับ อ่าต่อไปรายการต่อไปนะครับรายการต่อไป องค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าเป็นพิมพ์เจดีโยครับนี่ พิมพ์เจดีโยนะครับ องค์องค์นี้ก็เนื้อ จัดจ้านเลยนะครับองค์นี้ฮะ องค์นี้ก็เนื้อหาจัดจ้านนะครับ องค์นี้พิมพ์เจดีโยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับผม สมเด็จชุดนี้ที่ได้มานี่สวยทุกองค์เลยนะครับนี่ฮะ มีลักหนาๆนะครับพี่ๆนะครับลักหนาๆเลยนะครับตามซอกแขนนะครับมีเม็ดกรวดเม็ดอิฐนะเม็ดทราย อ่ะด้านข้างนะครับขอบข้างมีรอยปริรอยแยกด้านหลังส่องดูจะเห็นมวลสารนะครับ นี่ครับผม อันนี้พิมพ์เจดีโยนะครับ อ่า พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเอา ห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้องค์ที่ องค์ที่เท่าไหร่อันนี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปต่อไปองค์ที่ห้านะครับ อ่าองค์ที่ห้านี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมองค์นี้สวยเลยนะฮะดูเม็ดมวลสารนะครับปึ๊กปึ๊กเลยนะครับปึ๊กปึ๊กเลยเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มมากนะ นะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับองค์ที่หก องค์ที่หก พิมพ์ฐานแซมนะครับ จะแกะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ใส่ให้ตลับใส่ตลับให้พร้อมห้อยเลยนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้เขาได้มานะครับ จริงๆแล้วก็เลี่ยมบล็อกพลาสติกนะเลี่ยมเก่านะผมแกะเอาไปใส่กรอบใส่ตลับพุกนะฮะ นี่ครับผมเส้นซุ้มนะครับเนี่ยพี่ๆดูนะครับเส้นซุ้มเป็นผ่าหวายนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดครับด้านข้าง อ่าด้านข้างครับมีรอยปริรอยแยกแบบนี้ฮะ เนื้อออกขาวนวลด้วยนะฮะเนื้อออกขาวนวลนะครับนี่ฮะดูเม็ดมวลสารนะครับนี่เม็ดกรวดเม็ดอิฐนะ ดำๆแดงๆนี่ทั้งนั้นเลยเนื้อแห้งแก๊กเลยนะฮะ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับอ่า อันนี้พิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมฐานแซม ห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ ห้าพัน บาทนะครับอันนี้องค์องค์ที่เท่าไหร่องค์ที่หกนะครับองค์ที่หกครับ อ่าเปิดไว้ ห้าพัน นะครับ อ่านี่ครับผมสวยๆเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยไม่รับจองนะครับต้องเอาคนที่พร้อมโอนนะครับต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่เจ็ดครับองค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ วัดระฆังนะเปิดไว้ ห้าพัน นะครับสมเด็จนะครับนะสมเด็จนะ นี่ครับผมดูเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มเป็นเหลี่ยมเป็นขอบเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับ มวลสารเยอะมากเลยนะครับนี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดงนี่ฮะเส้นซุ้มขอบ นี่ครับสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังครับด้านหลังเป็นรอยปริรอยแยกแบบนี้ดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ อ่ะองค์ที่เจ็ดครับองค์ที่เจ็ดนะครับ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน นะครับต่อไปองค์ที่แปดครับ องค์ที่แปดองค์นี้สวยเลยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ ดู นี่ครับ มวลสารหนึกนุ่มเลยนะฮะเนื้อหนึกหนึกนะ เนื้อหนึกหนึกนะครับมีร่องรอยปูรอยเขาเรียกรอย <coughs> รอยปูไต่รอยอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่าขอบตัดขอบข้างนะฮะ ขอบตัดขอบข้างมีเม็ดมวลสารนี่เม็ดใหญ่เลยนะครับนี่ฮะ อ่าเม็ดมวลสารเม็ดใหญ่นะครับดูข้างหน้าครับเม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับ เม็ดสมเด็จวัดระฆังนะครับเส้นซุ้มเส้นอะไรนะเส้นฐานนะครับพิมพ์ฐานสวยคมชัดครับ อ่าเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมิตินะฮะ สวยคมชัดมาก นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่แปดครับพี่ๆนะครับอันนี้องค์ที่แปดครับ ห้าพัน ครับ นะครับต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปองค์ที่เก้าครับนี่ครับผม ดูเนื้อนะครับปึ๊กปึ๊กเลยนะครับดูรอยปริ รอยแยกของเนื้อครับ ธรรมชาติมากนะฮะนี่ครับผม อันนี้ด้านหลังจะเป็นรอยคลื่นรอยปาดนะ รอยจะเป็นรอยปาด เหมือนกาบหมากนะครับนี่ครับผม อ่าองค์นี้ ห้าพัน นะครับเปิดไว้ ห้าพัน บาทครับ องค์ที่อ่า เก้าองค์ที่เก้านะครับองค์ที่เก้านะครับต่อไปองค์ที่สิบครับนะ องค์ที่สิบนะครับนี่สวยทุกองค์เลยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ สมเด็จชุดนี้สวยทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่เก้าครับผม อ่ะดูครับดูครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังที่สุดยอดมานะครับเนื้อแหยะเลยนะฮะ เนื้อแหยะเนื้อเนื้อปริแบบนี้เลยนะครับดูฮะ เนื้อฉ่ำๆฮะ เนื้อฉ่ำๆมวลสารเลยนะครับอันนี้องค์ที่เก้าครับผมพระระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ ห้าพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่สิบครับ องค์ที่สิบอ่ะ องค์ที่สิบ นี่ครับสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์ ชุดนี้นะฮะ เพิ่งเหมามาใหม่นะครับอันนี้องค์ที่สิบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้าพัน ครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ด นะพิมพ์ทรงดีสวยปึ๊กนะฮะพิมพ์ทรงดีสวยปึ๊กปึ๊กเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดครับผม มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับพี่ๆนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่สิบสองครับองค์ที่สิบสอง อ่าองค์ที่สิบสองนะครับก็จะมีเม็ดมวลสาร แบบทุกองค์เลยนะครับอันนี้คือเจ้าของเขา เก็บพระสวยไว้เลยนะฮะอันนี้ผมดูแล้วนะฮะสวยทุกองค์เลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับชุดนี้ฮะ ชอบมากเลยนะครับ อ่าเปิดไว้ ห้าพัน ครับผมองค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปสิบสามนะครับสิบสาม นี่ฮะอ่า สิบสามจะเป็นรอยปาดแบบนี้ฮะ รอยปาดรอยปิแบบนี้ฮะเป็นแบบลายกลับหมากเลยนะครับอ่า ด้านข้างนะครับนี่ขอบข้าง นี่ฮะเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยจัดจ้านเลยครับสมเด็จชุดนี้นะฮะ อ่าเปิดไว้องค์ ห้าพัน ครับผม อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้า นะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปมาชมพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับนี่พิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่นะฮะ อ่าพิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่เนื้อสวยมากเลยนะครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับวันนี้ได้มาสององค์ครับ อ่าขุนแผนบ้านกลางเอาองค์ละ สี่พัน นะครับ สี่พัน บาทนะครับได้มาสององค์นะฮะอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมอันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับผมเนื้อหาจัดจ้านฮะนี่ฮะสวยมีหน้ามีตาเนื้อจะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับเนื้อบ้านกลางนะครับ มีคราบรักราดำนะฮะขึ้นตามซอกเนื้อย่นย่นครับเนื้อย่นย่นนะครับ เอา สี่พัน บาทนะครับอันนี้องค์ที่สอง อันนี้องค์ที่สองนะครับพี่ๆนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปมาชมเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปนะครับอ่าดูง่ายนะฮะนี่ฮะเหรียญหล่อนะครับมีรอยตามุ้งครับรอยตามุ้งขึ้นตามเนื้ออ่าโลหะนะฮะเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เนื้อออกอมเขียวอมเหลืองแบบนี้ฮะ อ่าด้านหลังสวยคมชัดนะฮะเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ อ่าเสื้อเกาะฝั่งธนนะครับนี่ เสื้อเกาะฝั่งธนนะครับองค์นี้ถือว่าสภาพสวยนะครับองค์นี้นะฮะเลี่ยมเงินพร้อมห้อยองค์นี้เปิดไว้ ห้าพัน นะครับมีสององค์นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับมีสององค์นะครับ นี่ครับผม อ่ะนี่ครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้าครับผมอันนี้เปิดไว้ ห้าพัน นะครับเปิดไว้ ห้าพัน บาทนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับต่อไปมาชมนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินฮะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับได้คัดสวยมาเลยนะฮะ เนื้อออกอมเขียวอมเหลืองด้านข้างมีแทงรอยตะไบนะฮะ แทงรอยตะไบเก่าๆนะครับนี่จะมีเม็ดแร่นะครับนี่ฮะเม็ดแร่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะฮะ แม่เหล็กดูดติดนะครับชุดจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนี่เปิดไว้องค์ละ ห้าพัน บาทครับเปิดไว้องค์ละ ห้าพัน บาทครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับอ่ะชุดนี้เดี๋ยวจะจัดส่งประกวดให้หมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้เปิดไว้ ห้าพัน นะครับเปิดไว้ ห้าพัน เดี๋ยวก็หลังงานประกวดเดี๋ยวก็ถ้าติดรางวัลก็สามารถอัพราคาได้นะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมองค์ที่สองเนี่ย เลี่ยมพลาสติกนะครับสวยๆเลยนะครับจมูกโดนหน่อยนะฮะเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองนะฮะมันๆแบบนี้เลยนะครับ มันๆแบบนี้เลยนะครับเอาองค์ละ ห้าพัน บาทเหมือนกันครับ ห้าพัน บาทครับพี่ๆนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมห้อยครับ อันนี้องค์ที่สองครับ ต่อไปนะครับจอบใหญ่องค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนี่องค์นี้สวยเลยนะครับองค์ที่สามนะฮะ เนื้อออกสนิมเขียวๆนะครับคราบสนิม อ่าสนิมเกาะตามเนื้อตามโลหะเนื้อสวยจัดจ้านเลยนะฮะ เม็ด ขอบข้างนี้เป็นเม็ดเป็นเม็ดนับเม็ดได้เลยนะฮะนี่ครับผม อ่า ซอกแขนลึกนะซอกแขนลึกเนื้อหาสวยจัดจ้านฮะ อ่านี่ครับผมเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองนะครับเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองเลยนะครับอันนี้เปิดไว้องค์ละ ห้าพัน ครับจอบใหญ่นะครับต่อไปมาดูรูปหล่อนะครับรูปหล่อนะฮะรูปหล่อวันนี้ได้มาสวยๆเลยนะฮะนี่ฮะเป็นพิมพ์อ่าพิมพ์เป๊ะเลยนะครับพิมพ์เป๊ะนะมีพิมพ์นิยมมีพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วก็ อ่ามีพิมพ์นิยมสามองค์นะครับพิมพ์นิยมสามองค์นะครับแล้วก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตาหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์นิยมเนื้อสวยๆเลยนะครับดูฮะ อ่าอันนี้พิมพ์นิยมนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งแล้วกันนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเปิดไว้องค์ละ เก้าพัน บาท ผมเปิดไว้องค์ละ เก้าพัน นะครับพี่ๆนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีรูปศัตรูให้ชมนะมีรูปศัตรูให้ชมผมถ่ายรูปเก็บไว้เรียบร้อยนะฮะ ถ่ายรูปเก็บไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับแกะแป๊บนึงนะครับ อันนี้พิมพ์นิยมครับผมองค์ที่หนึ่งครับเนื้อสวยนะฮะเป็นหล่อช่อแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับ เนื้อออกอมเขียวอมเหลืองนะครับนี่ฮะ เนื้อออกอมเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับแร่ทั้งองค์เลยนะครับมีแร่ติดทั้งองค์เลยฮะ นี่ครับผมแม่เหล็กดูดติดนะแร่พวกนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆดูง่ายเส้นจีวรสวยคมชัดนะครับนี่ฮะเส้นริ้วจีวรสวยคมชัดนะครับเม็ดตาพระอินทร์แบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับอันนี้พิมพ์นิยมองค์ที่หนึ่งครับผม เก้าพัน นะครับเปิดไว้ เก้าพัน นะครับ ก็ถูกใจแอดไลน์มานะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สอง อ่าองค์ที่สองนะครับ ขออนุญาตแกะอีกนิดนึงนะครับอันนี้องค์ที่สอง ขอให้จะจะไอนะฮะ อ่ะองค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี่ครับอ๋อองค์ที่สองนี่เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะฮะ นี่ครับเนี่ยเส้นริ้วจีวรสวย A หรือ B ไม่แน่ใจอันนี้ A หรือ B ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย อ่าเนื้อปึ๊กๆเลยนะครับเนื้อปึ๊กๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมหล่อช่อนะครับแทงรอยตะไบเก่าๆ อ่ามีเม็ดแร่แบบนี้เลยนะครับมีเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ องค์ละ เก้าพัน นะครับเปิดไว้ เก้าพัน บาทครับอันนี้องค์ที่สองครับพิมพ์นิยมครับ นะครับพิมพ์พวกนี้มีในหนังสือทั้งนั้นเลยนะครับมีในหนังสือทั้งนั้นเลยตำหนิครบทุกจุดนะครับ ตำหนิครบนะฮะ ต่อไปนะครับองค์ที่สาม นะครับ องค์ที่สาม นะครับจะจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าต้องแกะอ่าองค์ที่สามนี่สวยนะครับองค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้ฮะอันนี้องค์ที่สามนะครับนี่ฮะเส้นคอตึงๆครับตาเป็นตาตาพระอินทร์แบบนี้เลยจีชายจีวรคมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าชายจีวรคมๆแบบนี้นะฮะ หล่อดินไทยแบบโบราณนะครับ พระถือว่าไม่ค่อยผ่านการใช้นะผมดูหลวงพ่อเงินชุดนี้ฮะนะครับ นี่ครับ มีเม็ดเนื้อเกินนะฮะตามซอกนะครับเส้นริ้วจีวรนะครับสวยคมชัดเลยนะครับนี่ฮะ มีเหล็กไม่มีแร่เหล็กทุกองค์นะครับ อ่าอันนี้องค์ที่สามครับผม เก้าพัน ครับ อ่าต่อไปครับต่อไป ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับนี่ฮะองค์ที่สี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ครับ พิมพ์ขี้ตาอันนี้สองชายนะครับพิมพ์ขี้ตา นี่ฮะ ปึ๊กเลยเห็นไหมเนื้อปึ๊กปึ๊กเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับจะขออนุญาตแกะดูนะครับ หรือโทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับพี่ๆนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดียินดียินดีรับทุกสายนะครับยินดีรับทุกสายนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ โอ้เนื้อจัดจ้านมากนะครับเนื้อจัดจ้านเลยนะครับ แร่เยอะด้วยครับองค์นี้นะฮะแร่เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับผม อ่า พิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ สองชายเล็กนะครับมีมีสร้อยสังวาล นี่ครับ เก้าพัน นะครับเปิดไว้ เก้าพัน บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับพี่ๆนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับ สอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะก็ยินดีรับทุกสายนะครับยินดีรับทุกสาย นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กุมารทองเมืองพะเยาด้วยครับผมแล้วขอขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้การ สนับสนุนนะครับกุมารทองเมืองพะเยามาโดยตลอดนะครับผม ไม่มากก็น้อยก็ไม่มากก็น้อยก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ